ครั้งที่สองกับกิจกรรมอากะแชมเปี้ยน ปิ้งจุกสุขทั่วไทย บุกร้านอากะสาขาพัทยา สาม สอง หนึ่ง ไป ประชันความจุกอย่างดุเดือด กับผู้แข่งขันตัวตึง ยันกางเกง <laughs> กินแล้วกินอีก กินไม่ยั้ง อือหือกลืนลื่น อร่อยอย่างนี้ มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งครับ โอ้โห แสนอร่อยอร่อย อื้อหือ กินน่ากินตามซะเหลือเกิน
อื้อหือ น่าทานมากครับ
โอ้โห กินกระตึกแถวสีลม แม่กินดุกินอร่อย มากินบ่อยๆนะฮะ <laughs> สู้กันแบบถาดต่อถาด โอ้โห สงสารฟันกรามแกจริงๆ โอ้โห กินไม่ยั้ง เดือดแข่งกับเตาไฟ ชิงเงินหนึ่งแสนพลาดไม่ได้ สนามต่อไป เซ็นทรัลอุดร ร้อนรักนะจ๊ะ